สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้ วันที่ 42 41 41 42 ของการออกกำลังกายนะคะ ก็ให้ดูกันถนนสุพรรณเป็นยังไงนะคะ ฝนตกเมื่อคืนหนักมากเลย ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วนะคะ เรียวมาก สดๆเลย นะคะ 41 วัน 41 42 วันของการออกกำลังกาย สุขภาพดีแสงไม่ค่อยมีนะคะ ก็ให้ดู พัฒนาการไปเรื่อยๆเลย ถนนเส้นนี้นะคะ ลมพัด มีความสุข ที่เพิ่มเติมคือความรู้สึกนี่แหละค่ะ สุขมากสุขดี นะคะ ถนน นี่แหละค่ะเอเวอร์นิวที่แท้จริงสองฟากฝั่ง เป็นต้นไม้ดีมาก สวยงาม ส่วนนิชากรก็นี่นะคะ ปั่นจักรยานไป กันได้ ติดตามน้องได้นะคะ อยากให้ดูหุ่นนะคะ จะให้ดูนิดนึง อันนี้ 77 เอ้ย 42 วัน นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ยุบลง นะคะ โครงหน้าเหนียงไม่มีละ นะช่วงไหล่ ช่วงแขนนะคะ น้องอายุเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็ต้อง ทำสม่ำเสมอค่อยๆลด เพราะว่า มันจะทำให้ ไม่เป็นโยโย่นะคะ แล้วก็ร่างกายค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อ คือ2 เดือนร่างกายจะสร้างผิวหนังแล้วก็กล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นะคะ น้องก็จะต้อง ทำให้มันได้ นะคะ ถ้าคุณจะเห็นก็คือ ตอนนี้น้องนะ มีรถมา แต่ว่าการออกกำลังกายนะคะ มีความสำคัญมาก เมื่อกี้นี้ทำไปคลิปหนึ่งนะคะ อารมณ์ยังไม่ค่อยดีเลยค่ะ แต่พอ ออกกำลังกายตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีมากข้างหลังวิวด้านหลังก็ สวยงามนะคะ นิชากรออนทัวร์ออกกำลังกายที่จังหวัด สุพรรณบุรีนี่เป็นชุดออกกำลังกายนะคะ มันจะไม่ใช่ <laughs> โป๊เปลือยอะไรนะคะ ก็คือถ้ามีหุ่นดีสุขภาพดีแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้แบบน้องนี่แหละค่ะ ก็สามารถที่จะใส่เสื้อกล้ามนะคะ ชุดออกกำลังกายที่สบายขึ้น อาจจะไม่ได้ผอมที่สุดนะคะ เพราะว่าน้องอายุเยอะแล้วคงเป็นผอมแบบเด็กวัยรุ่น 23 20 กว่าๆนี้คงไม่ไหวนะคะ ก็ต้องไปตามอายุ ไปตาม หน้าที่การงานสุขภาพนะคะ ก็ผอมพอดีพอดีนะคะ ไม่อ้วนไม่ผอมมีกล้ามเนื้อดูสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดู healthy นั่นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะ น้องบอกแล้วนะคะ ว่าแบรนด์เครื่องประดับของน้องนะคะ มันก็จะเป็น สไตล์ ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น น้องนะ ก็จะ คือไปอยู่ต่างประเทศนาน แล้วก็มีวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมต่างประเทศอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้น หลาย ๆ อย่างนะคะ อาจจะ แสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมานะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดี เพื่อสิ่งที่ดีนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ อยากชวนทุกคนมาออกกำลังกาย 42 วันแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ 18 วันก็จะบรรลุเป้าหมายสูงสุดขั้นที่ 2 ของน้องแล้วนะคะ ก็มา ติดตามดูนิชากรบน ถนน ที่สุพรรณบุรีนะคะ มันเลิศมากมันดีมากเลยนะคะ น้องบอกว่ามันสามารถทำให้เราแบบว่าสุขภาพดีมีแรงกายแรงใจขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่น้องรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแข็งแรง รู้สึก firm แล้วก็รู้สึกว่า จะใส่ชุดไหนจะทำอะไรนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็คือกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วที่จะต้องออกมาออกกำลังกายทุกวันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เวลาเดิมนะคะ เพราะว่าฝนตกแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ พอแสงแดดมาเล็กน้อยนะคะ น้องก็ออกมาออกกำลังกาย เพื่อให้ได้สุขภาพที่ดีตามที่น้องวางไว้สุขภาพแข็งแรงกายใจการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ก็มา ติดตามดูนิชากรไปนะคะว่า น้องจะทำอะไรต่อไป น้องอายุเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครมาดูก็ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น อาจจะไม่ได้ผอมขนาดนั้น แต่ว่าแค่นี้นะคะ น้องก็มีความสุขมากกับสุขภาพ แล้วก็มีความสุขมากกับหุ่นที่น้องได้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูต่อเลยค่ะ ก็ถนนเหมือนเดิมนะคะ ท้องฟ้า ต้นไม้ นะคะ ชีวิตคนเรานะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว อ่ะก็ใครติดตามน้องมาก็สร้างเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะโชว์หุ่นให้ดูเนี่ยคือให้ดูพัฒนาการค่ะ นี่เป็นการทำงานวิจัยแล้วก็เป็นการทำ research นะคะ ว่าคนอายุขนาดนี้นะคะ ขี่จักรยาน 40 กว่าวันแล้วมันได้หุ่นประมาณไหน มัน firm ยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้มาอวดอ้างอะไรเลย เพียงแต่ว่าอยากทำให้คุณเห็นนะคะ ว่ามันทำได้จริง ถ้าความตั้งใจจริงมีวินัยมันก็ทำได้ นะคะ ผิดพลาดเล็กน้อย แต่ก็ ทำต่อผลลัพธ์นะคะ เมื่อเรา input ค่ะ คือขี่จักรยานนะคะ processing คือปั่นปั่นมัน processing ก็คือการ ลงมือปฏิบัติจริงทุกงานที่เราทำ นะคะ มันก็จะได้ output หรือว่า result ผลลัพธ์ของการกระทำทุกเหตุนะคะมันจะมีผลลัพธ์ของการ กระทำนั้นๆนี่ก็คือผลลัพธ์ของน้อง สุขภาพร่างกาย แข็งแรง ที่สำคัญหุ่นดีนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันไหนก็ จะแต่งตัว น่ารักน่ารักให้ชม <laughs> นี่ก็แสงแดดเริ่มมานะคะเมื่อกี้ก็จะมืดนิดนึง การปั่นจักรยาน ของน้อง นิชกร สุพรรณบุรีถนนดีดี สัปปายะ องค์ประกอบของความสุขก็คือสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง ปั่นจักรยานถนนก็ต้องดี จะมีความสุขก็ต้องมีเพื่อนดีครอบครัวดีแฟนดี นะคะ ต้องเลือกคบ คนดีๆก็ดี นะคะ แอบมีหอบแหก น้องเป็นคนที่ไม่ได้ห่วงสวยนะคะธรรมชาติมากจะ มียังไง คลิปมันจะออกมาเป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละค่ะคือตัวน้อง ไม่มีเฟกนะคะ รู้จักวันนี้ก็คือรู้จักตัวตนที่แท้จริงเลยจะเยสจะโนก็เลือกได้ นะคะน้องไม่มีมาแบบว่า จะต้องแบบ ทำเป็นเรียบร้อยแต่จริงไม่เรียบร้อยเหมือนเด็กนอกบางคน ที่น้องเห็นอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคอื่นๆนะการเมืองที่เฟก คือสมัยก่อนเนี่ยความเฟกหรือว่าความที่จะต้องแบบ หน้าฉากอย่างหลังฉากอย่างเนี่ยอีกเรื่องนึง แต่สมัยนี้นะคะ สิ่งที่ขายได้ก็คือความเรียวหรือว่าความเป็น true you คือ ตัวของคุณเองอะค่ะการสร้างตัวตนการขายตัวตนก็คือต้องเป็นตัวเองถ้าเราไปเป็นคนอื่นนะคะท้ายที่สุดความลับไม่มีอยู่ในโลก นะไปอยู่อังกฤษ เปรี้ยวเที่ยวกับผู้ชายเยอะแยะมากมาย นะคะกากัน แต่ว่าพอกลับมาเมืองไทย ทำตัวดี นะคะ หลอกชาวบ้านไปวันๆท้ายที่สุดความลับมันก็ ต้องออกมาอยู่ดีอะค่ะมันไม่มีความลับในโลกนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ น้องก็จะ ทำเท่าที่น้องทำได้แล้วก็ เป็นตัวเอง คือน้องอายุไม่ใช่เด็กอะค่ะ รู้แล้วว่า อะไรมันคือ สิ่งที่ จะอยู่คงทนถาวรก็คือธรรมชาติความจริงของตัวเราเป็นตัวเองอะค่ะสบายที่สุดไม่ต้องเฟกไม่ต้องดัดจริตไม่ต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเพื่อใคร ถ้าใครจะรักจะชอบเราก็ ให้เขา รักชอบเราที่ ความเป็นตัวเองนะคะ จะเจอคนเยอะแยะมากมายเพราะว่าตอนนี้9 โมงแล้ว เอาเรายิ้มไปค่ะ สุขสันต์วันอังคารนะคะสำหรับรัฐมนตรีก็เริ่มเข้ากระทรวงกันแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคุยให้คิดกับนิชาคอร์สออกกำลังกาย 42 วัน วันนี้ก็ จะเห็นพลังงานชีวิตว่า มีความสุขจริงๆนะคะไม่ใช่เฟก และนี่คือเรื่องจริงและสิ่งที่ทำทุกวัน ที่ให้คุณเห็นว่าเราไม่เคย จะมาโกหกมาเฟกอะค่ะ ไม่เหมือนคนบางคนนะคะ สังคมหลอกลวงนะคะเราควร